สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เดี๋ยวผมพามาอัปเดตพ่อวัวรับผสมจริงของพี่อ้อที่ไอจักราชนะครับพี่อ้อสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับพี่อ้อแนะนำตัวสักหน่อยพี่
ผมนายวายุที่กระโทกหรือคนรู้จักในนามของเสี่ยอ้อวัวเซิงซิ่งครับ
ครับผมไม่ได้มาเป็นปีแล้วนะพี่เนาะ
ปีกว่าแล้วครับปีกว่าแล้ว
ปีก่อนแล้วเนาะ
ครับปีครึ่ง
ครับวันนี้มานี่มีแต่จังๆเนาะพี่เนาะ
จังอยู่
ครับมีแต่จังๆเลย
ครับ
ไอตัวนี้พระเอกนี่ใหญ่กว่าเดิมหลายเนาะพี่ตัวนี้
ใหญ่กว่าเก่าเยอะครับ
ครับใหญ่กว่าเดิมหลายเลยเดี๋ยวรบกวนเดี๋ยวให้พี่อ้อพาดูตัวแรกเลยพี่
ครับครับ
แดดร้อนจังหน่อยนะพี่เนาะวันนี้รบกวนหน่อยพี่
ครับครับ ให้ดูสีตัวเด็ดๆเลยครับวันนี้
ครับสี่ตัวเด็ดๆนะพี่วันนี้ โอ้มันใหญ่กว่าเดิมหลายเนาะพี่เนาะ
เป็นตันนะครับตัวนี้
เห็นลูกแล้วนะพี่เนาะปีนี้เนาะ
300 กว่าตัวครับที่ออกมาครับ
300กว่าแล้ว
ที่ออกมา
ครับ มุมไหนดีมุมนี้ก็ได้พี่
มาเยี่ยมคีมา
พอให้พี่น้องเห็นพอดีพื้นที่มันคับแคบเนาะพี่เนาะ
ครับครับโอเคแป๊บนึง
ตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วพี่ตัวนี้
3 ปีประมาณ 6-7 เดือนนี่แหละ
ครับ
ในใบเพชร
3 ปีกว่าเนาะพี่เนาะ
ครับ กระดูกใหญ่
เดี๋ยวผมเอาใบเพชรใส่อีกทีหนึ่งพี่
ครับครับ
ให้พี่น้องดูแต่แดดจ้าเนาะพี่เนาะมันจะเห็น
ตัวนี้ครั้งก่อนก็เห็นอยู่ MTK 69ครับมัน
ครับ MTK 69
ใหญ่
ตัวนี้เป็นเลือดร้อยเนาะพี่เนาะ
เลือดร้อยครับ
ครับเลือดร้อย เขาหนาก็เดิมหลายเนาะพี่เนาะ
ใหญ่กว่าเก่าเยอะ
ครับผลงานเป็นไงเรื่องพี่ผลงาน
ให้ลูกดีนะครับโลนธรรมชาติ
หัวร่นธรรมชาติ
ครับ
ใหญ่เนาะพี่เนาะตัวนี้เนาะ
ใหญ่ใหญ่ครับ
สีแดงเข้มติดบดเนาะพี่เนาะถ้าใครชอบเนาะ
ครับ
ครับ
มันให้ลูกเป็นตัวเมียเยอะครับตัวนี้
อ๋อให้ลูกตัวเมียเยอะ
ครับตัวผู้เทียบจะมันน้อยมากครับประมาณ 80% จะเป็นตัวเมียครับ
อ๋อให้ลูกตัวเมียเยอะด้วย
ครับ
ตัวนี้นี่คือ300กว่าแม่ใช่ไหมพี่
ที่ผสมปีก่อน300 กว่าเมียครับปีนี้ยังไม่ได้นับครับ
โอ้ลูกเขาหลายเนี่ยเนาะพี่เนาะ
แต่ปีก่อนน่ะ ครับ
พี่พอจูงให้สักหน่อยนะพี่ถ้าเรามาในร่มได้ไหมพี่
มันตรงนี้แหละ อ่ะโอเคครับดู วนๆดู
ได้ไหมพี่พอสีมันให้พี่น้องเห็นสักหน่อยพี่ ผมกลัวจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่พี่
ชัดไหมไง
เดี๋ยวพี่ออลองหมุนๆนะพี่
อันนี้หมุนแบบไม่ได้ไหมได้ไหม
อย่างนี้พอได้พี่
ครับ
ให้พี่น้องพอเห็นชัดๆสักหน่อยตัวนี้ความสูงเขาประมาณเท่าไหร่พี่
ครับ ตอนนี้มันอยู่ประมาณ167 168แล้วครับถ่าย
เกือบ170เนาะพี่เนาะ
ครับครับ
ครับ
แต่ปีหน้ามา <laughs> จะใหญ่มันอาจจะขึ้นตัวเมียไม่ได้แล้วแหละปีไหนอ่ะมันใหญ่
อ๋ออันนี้คือพี่อ้อเลี้ยงแบบเราไม่ได้อัดใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ครับอัดเลี้ยงแบบให้กินนิดหน่อยไม่ต้องให้มันกินเยอะครับ
ครับเดี๋ยวมันจะขึ้นตัวเมียไม่ได้เนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ถ้าอัดมันก็จะใหญ่มากเกินไปก็
ใหญ่โพด ครับ
แค่นี้มันก็เป็นตันแล้วครับเนี่ย
โอ้ใหญ่เนาะพี่เนาะตัวนี้เนาะใหญ่กว่าเดิมหลายเนาะพี่เนาะ
ใหญ่ใหญ่ครับ ใหญ่ใหญ่
ครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่ก็คือพี่อ้อนี่รับผสมแถวไหนเรื่องพี่
จักราช ห้วยแถลงครับ
ครับ
พี่ไม้นวลสูง แถวตาช่าง
หนองบุญมากเลยไหมพี่
เฉลิมพระเกียรติโชคชัยหนองบุญมากครับ
ครับ
หนองกีหนองหง
อ๋อได้เนาะพี่เนาะ
ครับเนี่ยปั่นลึงรอละ
ครับ
<laughs> ผมจะเป่าออกไปแล้ว
แต่ผมเดินอ้อมๆก่อนพี่วัวมันใหญ่มันเข้าใกล้ต้องหักอยู่ไกลๆสักหน่อยพี่
ใช่ ครับ
ให้พี่น้องเห็น
กระดูกใหญ่ครับวัวตัวนี้กระดูก
กระดูกใหญ่เนาะพี่เนาะเนื้อหนังดีจุดเด่นเขานี่คือหัวร่นนี่พี่ใจลูก
ใช่หัวโล้นธรรมชาติครับลูกออกมาจะหัวโล้นธรรมชาติ
ครับ
ครับ
แต่เรามาถ่ายตอนช่วงค่ำๆแดดจึงจะยังไม่ทันค่ำมันจะร้อนจังหน่อยเนาะพี่เนาะ
ครับนิสัยดี
ครับ
วัวเชื่องดี
ตัวนี้ค่าผสมแบบไหนพี่
ก็เริ่มต้นในหมู่บ้านก็1,300ครับออกไปข้างนอกก็1,400 1,500 1,600แล้วแต่ระยะทางที่ผมออกไปครับมันก็
อ๋อคือโทรมาคุยกันก่อนเนาะพี่เนาะ
ไกลๆครับครับถามได้ครับ
ครับอันนี้คือตัวแรกของพี่อ้อเนาะพี่เนาะเป็นวัวแดงเข้มแดงเม็ดมะขามติดบดดีเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับสีไม่มีตุ๊กกะไม่มีด่างเลย
ครับ แดงคือแดงปลอดทั้งตัวไม่มีกะเลยตัวนี้
ครับ
แล้วก็เป็นวัวโครงใหญ่เนาะพี่เนาะ
ใหญ่ใหญ่ครับ
ครับใหญ่มาก นะครับ
ตบ
เต็มกล้องครับตัวนี้
170เนี่ยถือว่าใหญ่นะวัวพ่อพันธุ์
งูใหญ่พี่ใหญ่
ครับนี่มัน ยังเพิ่งแค่3 ปีกว่าอยู่เลยครับ
ขนาดไม่ได้อาร์ตเนาะพี่เนาะ
ครับเลี้ยงก็
ธรรมชาติเลย
ให้กินข้าวโพดกินอาหารแบบก็กินวันเว้นวันมั่ง
ครับแต่คือตัวนี้เลือดร้อยเนาะพี่เนาะ
เลือดลอยครับ
MGK เดี๋ยวผมเอาไว้เพชรแปะให้พี่น้องดูอีกทีหนึ่งพี่
ครับครับ
ผมก็ยังจำไม่ได้ที่พี่อ้อให้เมื่อกี้นี่ครับลองดูตัวต่อไปเลยก็ได้พี่กัน
ครับครับ
อันนี้ตัวแรกเนาะพี่เนาะ MGK 69 เป็นพ่อพันธุ์เลือดร้อย
ครับ ครับ โอเค
ผมใหญ่กว่าเดิมหลายเนาะพี่เนาะ
ใหญ่ๆครับออกมาข้างนอกกี่รูมันใหญ่
ครับ ผมต้องถอยไกลๆหน่อยพี่ไม่งั้นมันเต็มกล้องครับ
เดี๋ยวเอามาขอกๆเลยดีกว่ามั้ง
อันนี้เก็บนะพี่เนาะ
เก็บเลย
โอเคพี่เดี๋ยวคอยดูตัวที่2ครับกันพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่2นะครับตัวนี้สายไหนครับพี่ตัวนี้
สายของสโมกกิ้งกันครับ
สโมกกิ้งกันเนาะ
ครับ
อ๋อนี่ใบเพชรอยู่นี่พี่
ครับ
ตัวนี้เป็น หลานของสโมกกิ้งกันนะพี่เนาะลูกเป็นลูกของ
ครับ
HK อเมริกา 280ครับ
ครับ
อายุกี่ปีแล้วพี่ตัวนี้
ตัวนี้4 ปีกว่าๆแล้วครับจะเข้า5 ปีแล้วครับ
ครับตัวนี้พี่อ้อนนำเข้านานยังครับพี่
ประมาณ20 กว่าวันนี่แหละครับประมาณยังไม่ถึงเดือนเลยครับนี่
อ๋อพี่อ้อเพิ่งออกมาใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ว่าตัวนี้ลำตัวยาวเนาะพี่เนาะตะหนอกใหญ่นะครับเนี่ย
ครับมันวัวระดับลีดัมเชียร์ครับตอนนี้มัน
ครับ
วัวใหญ่
ตะหนอกสวยมากเลยพี่ตัวนี้ตัวนี้พี่อ้อรับผสมนี่เท่าไหร่พี่ตัวนี้ครับ
ครับ ตัวนี้ก็เริ่มต้นในหมู่บ้าน1,300ครับ
อ๋อเริ่มต้น1,300
ครับราคาเดียวกันนะ69ตัวเมื่อกี้
ครับ ตัวนี้เขาจะได้จุดเด่นตรงตะหนอกเขาใหญ่เนาะพี่เนาะ
ดอกใหญ่แข้งกระดูกใหญ่ลำตัวยาวครับ
ครับ กระดูกใหญ่ลำตัวยาวมากหัวตัวนี้น้ำหนักเยอะเนาะพี่เนาะลำตัวยาวเนาะ
มันพั นธุกรรมดีครับ
ครับเป็นสายสโมกกิ้งกันเนาะ
มันของดี ครับ
สโมกกิ้งกันบวกกับ HK อเมริกา280เกรดนี่น้ำเชื่อเขาเนาะพี่ตัวนี้เนาะ
ใช่ใช่เกลิเดมเชียครับ
ครับ ต
สำหรับ พี่น้อง ที่คนอยากพัฒนาสายพันธุ์นะครับ
ิดบดดีเนาะพี่เนาะ
ครับดีบดดี
ครับติดบดดีถ้าพี่น้องอยู่ใกล้เคียงก็กิ้งก้างได้เนาะพี่เนาะอยากได้ตัวไหนเนาะ
ได้ครับ
อันนี้คือตัวที่ 2ครับกระดูกแข้งขาใหญ่
ครับ ตัวนี้ใหญ่มากโดดเด่นนอกแต่นอกใหญ่ดีแต่นอกตั้งดี
ครับตะโหนกตั้งสวยครับอันนี้ดูท้ายครับขนาดงัวไม่ได้อัดอาหารเนาะพี่เนาะ
วัวแบบอาหารไม่ได้ครับเพราะว่าเราต้องใช้ผสมจริง
ครับ ครับเดี๋ยวจะขึ้นตัวเมียไม่ได้
ใช่ครับ
ของพี่อ้อแต่ละตัวนี่มีแต่หางยาวๆเนาะพี่เนาะ
หางยาวทุกตัวครับสวยทุกตัว
ครับหางยาว ลากพื้นเลยแต่ละตัว
ตัวนี้รอมากครับ
หล่อเนาะพี่ทับได้เยอะยังพี่ตัวนี้
รอทั้งรอ มาลองได้5 6 7ตัวแล้วประมาณนี้แหละครับ
ครับ อย่างพี่น้องโทรมานี่เขาระบุตัวไหมพี่ส่วนมากพี่
ส่วนมากระบุนะครับ เขาต้องการตัวไหนเขาก็บอกผม
อ๋อ ครับ
แต่ว่าผมก็ต้องถามก่อนว่ามันเป็นวัวใหม่หรือวัวแม่อะไรเงี้ยครับบางทีแบบถ้าแบบเจอวัวสาวมันเจออย่างงี้ไปมันก็ผสมยากเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
โอ้ยาวเนาะพี่เนาะตัวนี้เนาะ
ต้องยาวกระดูกใหญ่ครับวัวตัวนี้ครับให้ลูกสวยครับลูกมันไม่เพลูกร้อนแล้วครับมันวัวกินเดี๋ยวมันเชียร์แล้ว
ครับ ก็ตามงานประกวดก็แบบนี้เลยพี่
ใช่ครับ
เกรดบางตัวไม่ใหญ่เท่านี้เนาะ
<laughs> ไม่ใหญ่
ครับแต่เพราะพี่ออดอยู่แถวนี้มีแต่คนผสมจริงเนาะพี่เนาะเพราะว่า
ใช่ครับ
มีเลือดร้อยที่แบบระดับเกรดเดียวกันนะเนาะ
ใช่ครับ
ครับเกรดเดียวกัน โอเคครับพี่อ้อเดี๋ยวขอดูตัวที่3เลยพี่กัน
ครับผม ครับครับ
อันนี้คือตัวที่2เนาะ
ครี
ของพี่อ้อมีเลือดร้อยกี่ตัวครับพี่
มีสองตอนนี้เหลืออยู่2ตัวครับ
อ๋อให้พี่อ้อมัดก่อนก็ได้พี่ดอท
ครับ
เดี๋ยวจะได้ดูตัวที่3แบบต่อเนื่องเลย
ครับครับ มา เขาครบ
โอ้มาชุดนี้มีแต่จังๆเนาะพี่เนาะแต่ละตัวเนาะ
จังจัง
ครับเนี่ยดูตอนมันเดินเนี่ยมันลู่เนาะพี่ปล่อยไปนุ่นไปหากินหญ้าได้เนาะ
ครับ ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่3เนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับ ตัวที่3ตัวนี้โอ้โหเรื่องสีก็โดดเด่นเนาะพี่เนาะ
สีกระดูกดีครับ
โอ้กระดูกอย่างใหญ่เลยตัวนี้
หน้าตาหล่อโดดเด่น
ครับ
โดดเด่นเรื่องหน้าตา
วัวตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
ตัวนี้3 ปี3 ปีกว่าๆครับ3 ปีครึ่งประมาณนี้
อ๋อ3 ปีครึ่งเป็นสายไหนครับพี่
ครับ ตัวนี้เป็นลูกของแจ็คพอต100 ล้านครับ
อ๋อแจ็คพอต100 ล้านลูกผสมนี่พี่ตัวนี้
ครับ จะลูกผสม
โอ้แต่ว่าใหญ่ยังก็เลือดร้อยนะพี่เนาะ
อู้ใหญ่ครับวัวตัวนี้ครับ
ครับ
หน้าตา
โอ้ใหญ่มากนะพี่กระดูกแข้งขาดีเนาะพี่เนาะจุดเด่นคือเรื่องสีเนาะพี่เนาะ
สีและหน้าตาหล่อ
ครับเม็ดสีดีหน้าตาดี
ครับหน้าตาหล่อมากเลยครับวัวตัวนี้
เดี๋ยวให้พี่น้องดูหน้าตาสักหน่อยพี่ตัวนี้
หน้า
อันนี้ลกหันหน้ามาสักหน่อย
วัวดารา
ครับโอ้หน้าเขาโดดเนาะพี่เนาะ
หล่อมากครับ
ครับ
ใหญ่
ตัวนี้นานยังพี่เอามานานยังครับนี่
ตัวนี้ก็ประมาณ3 เดือนครับน้อง
อ๋อพี่เอามา3 เดือน
ครับ
ทับได้หลายยังพี่
ประมาณ50 กว่าเมตรนี่แหละครับ
โอ้50 กว่าแต่เรายังไม่เห็นลูกเนาะเราเพิ่งเอามาเนาะ
ใช่ครับแต่ผลงานมันอยู่สารคามก็เยอะครับ
ครับอ๋อพี่ไปซื้อมาจากนุ่นนี่ครับ
ใช่ครับ เป็นวัวเก่าผมแต่ผมขายให้เข้าไปที่ก็เลยมันใหญ่แล้วเจ้าของก็แบบแกผสมยากไงก็เลยผมเอากลับมาคืน
ครับ ตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่ตัวนี้
ตัวนี้ชื่อยอดเป็ดแท้ครับ
ยอดเพชรท้ายสูงเท่าไหร่พี่
170มั้งตัวนี้น่าจะได้ครับ
ใหญ่เท่าๆกันถ้าพวก MTK เนาะพี่เนาะ
มันจะสูงกว่า
จะสูงกว่านะครับเนาะ
ครับแต่ว่าความหนาจะไม่ถึง MK
ครับเพราะว่าเขายังอายุยังไม่เท่าด้วยเนาะ
ใช่ครับแต่ให้ใหญ่ จะหนาเยอะก็เอาตัวเมียยากขึ้นยากนะครับมันขึ้นยาก
ครับ อันนี้คือวัวฟันสองคู่เนาะพี่เนาะ
ครับครับก็
วัวประมาณ3 ปีกว่าๆโอ้โหแต่ใหญ่มากเนาะพี่เนาะ
ครับ ถ่ายลอยวนเลยใหญ่
ถ้าพี่น้องชอบนี่แบ่งได้ไหมพี่ตัวนี้
<laughs> ไม่ต้องเอาไปน้องมันผสมยาก
<laughs> ใหญ่เนาะพี่เนาะ
มันต้องคนเก่งคนทันวัวมันถึงจะเอามันได้พอ
อ๋อ
ลึงมันยานครับ
ต้องคนเป็นใช่ไหมพี่
ใช่คนต้องคนปาดเปียวพอสมควรถึงจะเอามันได้
ครับตัวนี้ผสมเริ่มต้นเท่าไหร่พี่ตัวนี้
ตัวนี้ในหมู่บ้านก็1,200ครับ
1,200
ครับออกไปข้างนอกก็ตามระยะทางเหมือนเก่า
ครับ
ครับ
แต่เป็นลูกผสมนี่คือเกรดเดียวกันแต่ลูกร้อยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับหน้าตามันดีเนื้อหนังมันได้ครับ
เนาะ ครับเนื้อหนังกระดูกโครงสร้างลำตัวยาว
หนัง
หนาโหล่เนาะพี่เนาะตัวนี้เนาะ
หนาโหลแล้วก็ย่นมากเลย
ครับย่นย่นเลยตัวนี้
ครับหนาดี
ถ้าไม่บอกว่าเป็นลูกผสมนี่มองไม่ออกเลยเนาะพี่เนาะ
แต่ไปตัวคนเฒ่าคนเฒ่าคงจะเชียร์เนาะ
ครับว่ามันเป็นเลือดร้อย
มันเป็นลูกผสมกับ
ครับ
ตัวใหญ่ตัวมันเกรดดีอะ
มันเกรดเลือดสูงเนาะพี่เนาะ
ครับ
อีกไม่นานเนาะพี่เนาะจะได้เห็นผลงานเนาะ
ใช่ผลงานดีอยู่ครับอยู่บ้านเขาส่งรูปให้ผมดูอยู่
อ๋ออยู่บ้านไออยู่ที่เขาทับไปแล้วผลงานดี
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ผลงานดี
ถ้าใครชอบเม็ดสีเข้มๆเนาะพี่เนาะ
เป็นสีดีครับ
ครับเม็ดสีดีๆหนังหนาๆครับ
สีไม่มีด่างไม่มีด่างโตกะเลยละครับสีดีมากเลย
ก็คือถ่ายมา3ตัวนี่คือตัวไหนก็ได้เลยเอาเท่าที่ผมมองเนาะพี่เนาะ
ตัวไหนก็ได้ อยู่ในคนชอบนะครับ
ครับอยู่ที่คนชอบถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องการผสมติดยากเนาะพี่เนาะ
แต่ ครับ แต่ จะผสมถูกกว่าพวกเดือนลอยหน่อยนึงครับมันก็ราคามันคนละอย่างครับนิดหนึ่ง
ครับ นิดนึงเนาะพี่เนาะต่างกัน
นิดหนึ่งนิดหนึ่งครับ
ครับแต่เกรดเก่าใกล้เคียงกันเลยเนาะพี่เนาะตัวนี้
เกียรติใกล้เคียงกันครับ
ครับอันนี้ตัวที่3เนาะพี่เนาะ
ครับใหญ่
ใหญ่อ่ะพี่ออดชื่อจูงโชว์สักหน่อยพี่
ครี
จูงให้พี่น้องดูสักหน่อย
ครับ
อันนี้ตัวที่3ผ่านไป
โอเค
โอ้สีสันเนาะพี่เนาะ
สีแข้งขาใหญ่ไม่ต้องพูดถึงไอ้ตัวนี้
แข้งขาใหญ่
โอเคครับ
ครับผมครับพี่
ครับครับ อันนี้มา
น้องครับเดี๋ยวเรามาชมตัวที่4กันครับมาแล้วครับตัวที่4แต่ละตัวนี่โอ้โหสีสัน
รอครับตัวนี้รอ
ใช้ได้เลย
ยังไม่ใหญ่ถึงพวกเมื่อกี้เกียร์ขนาดกลางครับนี่
ครับอันนี้ตัวที่4เนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่ตัวนี้
ตัวนี้ชื่อกาวล้านครับ
ตัวนี้กาวล้านเป็นเลือดร้อยหรือลูกผสมพี่
เป็นลูกผสมลูกของ SK 520ครับ
อ๋อลูก SK 520
ครับ
อู้แต่ว่าเข้าเฟรมใหญ่เนาะพี่เนาะ
อู้กระดูกใหญ่ดี
ครับเป็น
ยาวดีด้วยครับ
เนื้อหนังดีกระดูกดีหางยาวทุกตัวนะพี่อ้อเลือกงัวเนาะพี่เนาะ
ครับ
จุดเด่นคือหางยาวไข่ดำติดบดทุกตัวเลยงัว
ผม จะเน้นนอกใหญ่ลำตัวยาวส่วนมากบัวพันธุ์
ครับ วิธีการเลือกนี่รบกวนพี่อ้อบอกพี่น้องนะพี่เราต้องเลือกแบบไหนพี่งัวพ่อพันธุ์ครับ
มันต้อง ลักษณะลำตัวยาวๆนะครับ
อ๋อลำตัวยาว
ครับนอกใหญ่ๆ
ครับนอกใหญ่
หางนี่แหละครับ
หางลากพื้นนะพี่เนาะหางยาวเนาะ
ใช่ครับ ลำตัวต้องแบบ ลักษณะตัวนี้ครับได้เลยครับนี่
ครับ แล้วแต่ละตัวมีแต่ติดบดเนาะพี่เนาะ
ลักษณะดี ติดโบสกับต้องโบสกับพอพันธุ์ทำไมโบสจ่ายลูกมาจะไม่สวย
ครับ อ๋อความต่างคือตรงนี้ใช่ไหมพี่
ครับ
ความต่างนี่คือถ้ามันไม่ค่อยบดบางทีจ่ายลูกมันจะไม่ค่อยนิ่งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มันจะไม่ค่อยนิ่งถ้าโบสมันจะดีกว่า
ครับ ไข่ดำติดบดทุกตัวไม่ต้องห่วงหางยาวเนาะพี่เนาะ
ใช่
ครับตัวนี้รับผสมเท่าไหร่พี่เริ่มต้นครับ
ตัวนี้เริ่มต้น1,000ครับ
อ๋อ1,000 บาท
ครับ แต่ว่า
แต่เกรดไม่เป็นรองเนาะพี่เนาะ
มันก็เป็นรองมันหน่อยหนึ่งแต่ว่ามันก็สำหรับค่ายอื่นก็อาจจะเป็น ตัวเด่นเรื่องว่าได้เนาะ
ครับเพราะว่าอายุเขายังน้อยอยู่เนาะพี่เนาะ
แต่ว่ามาอยู่แล้วผมมันก็เลยมันมีตัวแบบตัวดีกว่านี้เยอะนะก็เลยมันต้องลองเขาหน่อยหนึ่ง
ครับก็ตามเรทตามราคาเนาะพี่เนาะ
ครับ
ชอบตัวไหนก็ให้พี่น้องเลือกเอาเนาะพี่เนาะ
ครับ หน้าตาดี
แต่ละตัวนี่หน้าตาหล่อนอกตั้งเนาะพี่เนาะ
นอกตัวนี้ก็160นะไม่รุดนะครับ
ครับ 160งัวอายุเท่าไหร่นะครับพี่ขออีกรอบครับ
ตัวนี้ฟันคู่สองครับ
ฟันคู่สอง
เพิ่ง3 ปีนี่แหละครับ
อ๋องัวประมาณ3 ปีครับ
ครับ
มีแต่ไส้ใหญ่ทั้งนั้นเนาะพี่เนาะ
กำลังผสม ใส่ใหญ่
มีแต่ไส้อายุเต็มหนุ่มเนี่ยก็มีแต่เป็นตันเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับถ้ามันอยู่แล้วคนอื่นมันก็น่าจะดูเด่นดูดีดูเพราะว่ามันอยู่แล้วผมมันมีตัวใหญ่เยอะไง
ครับ ครับ อันนี้คือตัวที่น่องสุดเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับน้องสุด
ครับ ตัวนี้น่องสุด ถ้าพี่น้องสนใจตัวไหนก็กิ้งก้างได้เนาะพี่เนาะ
ตัวนี้ราคาพันกับในเขตเนี่ย
ครับ
เขต
ละแวกใกล้ๆเนาะพี่เนาะ
ก็ แถวตำบลใกล้ๆเคียงก็ผมผสมให้1,100ครับตัวนี้
ครับ ตัวนี้พี่อ้อนำเข้านานยังพี่
ประมาณ5-6 วัน <laughs> มันประมาณนี้
อ๋อเพิ่งเอามานี่พี่
ครับประมาณนี้แหละ
อ๋อตัวนี้คือสดๆจริงๆเลยพี่อ้อครับเดี๋ยวรบกวนพี่อ้อช่วยแนะนำเทคนิคการเลือกงัวหน่อยครับพี่
ครับ ก็ พยายามคือส่วนมากสไตล์ผมนะผมไม่ชอบว่าแบบหน้าตาดีอะ
ครับรอๆหน่อยนี่พี่
หน้าตาดี หน้าตาดีหนอกใหญ่ลำตัวยาวแบบตัวเนี้ยเป๊ะเลยนะครับนี่
ครับ
ตามที่ว่าผมชอบนะ แต่ ไอเรื่องผสมเก่งไม่เก่งนี่เราก็ไม่รู้เนาะแบบแต่ละตัวนะครับ
ครับ แต่คือเลือกรอๆหน่อยใช่ไหมพี่
ใช่ผมจะเน้นหล่อมาไว้ก่อน
สีดีใช่ไหมพี่
สีดีเน้นหล่อ
ครับ สีดีงัวติดบดเนาะของพี่แต่ละตัวเนาะ
ใช่ครับติดบดครับ ติดบด จงให้
ถ้าเกิดพี่น้องอยากทำแบบพี่อ้อเหรอพี่อยากแถวบ้านมีงัวหลาย อยากหาพ่อพันธุ์นี่จะให้พี่อ้อช่วยหาให้พอได้ไหมพี่
ได้มีอยู่ครับมันก็มีผมก็มี ซื้อขายเรื่อยๆครับพวกเกรดราคาแบบไม่สูงมากนี่นะครับ
อ๋อพี่อ้อก็มีอยู่เรื่อยๆ
ครับ
ครับ
แต่ว่าพวกแพงๆนี่กับผมก็หมูเกรดที่ดูไปเมื่อกี้ก็คือไว้ใช้งานส่วนมากครับ
เราไว้ใช้งานครับแต่เกรดคือ5-6
ครับ
หมื่น 70,000นี่มีใช่ไหมพี่
มีครับ
พอใช้งานได้
ครับ40,000 50,000 60,000ก็ตามเกรดวัวแหละครับวัวมันแพงไม่แพงมันอยู่ที่เกรดวัว
ครับ ครับ แต่ตัวที่ผมไปถ่ายของพี่กล้วยมานี่คือลูกไอ้ฮุกแปดนี่พี่ตัวสีดีๆ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ ถ้าใครอยากได้แบบนี้ก็คือให้ติดต่อได้เนาะ
ได้ครับ
หรือว่าถ้าเร่งด่วนอยากไปช้ำก็ไปเอาถ้าพี่กล้วยได้เนาะพี่เนาะ
ได้มีครับ
ครับ
ราคา20,000ไปปลาย
ครับ20,000กว่ามีเอาไปช้ำเอา
มีครับ ครับ
จะได้ลงทุนไม่สูงเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ยังหมูนี่หมูใหญ่เนี่ยคือมันลงทุนมากครับมัน
ต้นทุนจะสูงหน่อย
สูงหน่อยครับ
ครับ
ยังแบบนี้แต่ช่วงพีคๆนี่ก็ราคานี่ก็ราคาแสนกว่าครับว่ารุ่น
เป็นแสนใช่ไหมพี่
แสนกว่ารุ่นนี้ครับ
อ๋อแล้วไอ้อย่างเลือดร้อยเหรอพี่ว่ากัน2-3 แสนขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับหมูเรียบร้อยก็2-3 แสนขึ้นยังไง อัศวินนี่ก็รุ่น4-5 แสนขึ้นนู่นเลยครับ
อ๋อ
ช่วงแบบ
ตามเกรดตามสายเลือดเนาะพี่เนาะ
สามขีด ใช่ครับ
ครับก็เป็นความโชคดีของพี่น้องแถวนี้เนาะพี่เนาะ
ครับที่
ที่ว่ามีพ่อพันธุ์ให้เลือกใช้บริการเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับเพราะว่าเกรดคือเป็นเลือดร้อยที่สายเลือดดีเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับเดี๋ยวรบกวนพี่อ้อฝากเบอร์สักหน่อยพี่
088อ๋อ 0885900721ครับ
ครับก็คือติดต่อพี่ได้เนาะ
ครับเกรดคุ้มฝูงก็มีครับเกรดแบบ ราคาไม่แพงมาก 40,000 50,000 เนี่ย
มีใช่ไหมพี่ มี
มีครับ
4-5 หมื่น
มีขายตลอดครับพวก
ครับอ๋อใครอยากได้ก็คือติดต่อมาได้เลย
ครับเพราะว่าผมจะซื้อเขาซื้อออกตลอดพวกราคาแบบไม่สูงมากอ่ะ
ครับก็คือให้พอพี่น้องไปไม่ต้องไปจับซัดยากเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับคือปล่อยเขาทำหน้าที่เลย พี่ไอ้ส่วนมากนี่ที่ผมเห็นข้อดีของพ่อวัวผสมจริงนี่คือลูกเขาจะแข็งแรงกว่าผสมเทียมเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับมันแข็งแรงกว่าน้ำเชื่อมันจะเยอะกว่านะ
น้ำเชื้อมันหลายกว่าเนาะ
มันหลายกว่า
ครับ น้ำเชื้อหลายกว่าออกมาคือบางส่วนมากมันจะ ไม่ต้องไปป้อนนมมันนะเนาะกินนมได้เลย
ใช่ใช่ครับ ส่วนมากจะแข็งแรงทุกตัวครับไม่ค่อยมีปัญหา
ครับไม่เหมือนผสมเทียมบางตัวมันคลอดไวบางทีมันอ่อนแอแล้วพี่เนาะ
ครับครับ
ครับก็คือเป็นทางเลือกของเกษตรกรนะพี่เนาะ
ครับผม
ครับ นี่ครับ การดูพ่อพันธุ์ต้องปัดเปรียวพี่อ้อบอก
ครับ
เวลาเอางัวเข้าคอกเผื่อ
เองอย่าไว้ไว้ใจมันแบบ
นานๆมันออกคอกเนาะพี่เนาะ
ฮะ
นานๆมันออกคอกมันจะคึกเนาะ
ใช่มันคึกมันอารมณ์มันยังข่างอยู่งี้นะ
ครับเห็น
แต่งอยู่ครับต้องแต่งนี่ถึงเวลาต้องแต่งทุกตัวนะครับวัวหมูนี่ วัวใหญ่
พี่อ้อบางทีมันคึกไปไว้ใจมากกระแทกอัดขึ้นนะพี่เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ครับบางทีมันกระโดดหาเรา
อ่ะพี่อ้อเดี๋ยวรบกวนพี่อ้อดูเกตคุมฝูงเกตที่ให้พ่อ ให้พี่น้องไปคุมฝูงหน่อยพี่
ต้องจูงมาดอก
ครับไม่ต้องนะพี่ดิดูในคอกเลยพี่
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกตัวไหนนี่พี่เนี่ย
เป็นลูกของพริกแดงกับ5581 SK
โอ้ SK581 เนาะพี่เนาะไอตัวนี้ก็คือจะเด่นในเรื่องสีเนาะพี่เนาะ
ครับ วัว17-18 เดือนครับ
ครับ
แต่ว่าก็ใช้งานได้แล้วไปลองได้แล้วตัวหนึ่งครับ
ตัวนี้แบ่งได้ไหมพี่ตัวนี้
ตัวนี้แบ่งได้ครับ
ครับพี่อ้อเปิดเท่าไหร่นี่พี่ถ้าตัวนี้
ตัวนี้เปิดไป4ต้นๆนี่แหละครับ44ครับ
44เนาะพี่เนาะ
ครับ
ถ้าพี่น้องสนใจก็เดี๋ยวให้โทรมาเบอร์พี่อ้อเนาะ
ครับสีเด็ดโดดเด่นเรื่องสีครับ
ครับสีดีไข่ก็ดำเนาะพี่เนาะ
นิสัยดี ครับบดดี
ผมไม่ได้เข่าคอกแต่ว่าจะ ถ่ายยากนิดนึงพี่น้องก็แต่ไข่ดำเลยอ่ะเป็นวัวที่ติดบด
ครับ
ถ้าไข่มันอายุยังน้อยนะพี่เนาะมันยังใหญ่ขนาดนี้เนาะ
ครับ 17-18 เดือน151 152แหละครับถ่าย
ครับ อันนี้ถ้าเต็มหนุ่มนี่106เกินไหมพี่
อยู่ประมาณนั่นแหละครับ
ได้เนาะพี่เนาะ 160ครับ
ได้ แต่มันก็ไม่ใช่เกรดแบบเหมือนพวกมันนั้นมันคนละอย่างกันครับมันก็
ครับมันยังเป็นรองเนาะพี่เนาะ
ครับมันคนละอย่าง
ครับแต่ไปนี่คือใช้งานได้ใช่ไหมพี่
ใช่คุมฝูงได้เลยครับ
ครับ มาพี่เดี๋ยวรบกวนดูอีกตัวหนึ่งพี่ตัวนี้
นิสัยดี ครับ
SK581 เปิด44อ่ะ
ครับ ครับ
ครับตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะพี่เนาะตัวนี้สายไหนครับพี่ตัวนี้
ตัวนี้ลูก68ครับลูก
ลูก 68
เค 68
เป็นงัวบดทุกตัวเนาะพี่เนาะของพี่เลือกมา
โบทถูกตัว ตัวนี้จะกระดูกใหญ่หน่อยนึง
ครับ
ครับ
ตัวนี้เอามานานยังพี่
แล้วก็ ตัวนี้ก็มานานแล้วครับแต่ว่าก็ถือว่าไม่โลมากครับ
ครับ
สำหรับคุมฝูงก็ไม่น่าเกลียด
คุ้มฝูงไม่น่าเกลียดเนาะพี่เนาะ
ครับมันกระดูกใหญ่ดี
ครับเกรดนี่ถ้าผสมนี่เท่าไหร่พี่เริ่มต้นพี่
ตัวนี้ผสมเริ่มต้น800ครับในหมู่บ้าน
ครับ800 บาทเนาะ
ครับ
แต่ถ้าพี่น้องสนใจแบ่งได้ไหมพี่
ได้ครับ
ครับตัวนี้พี่อ้อเปิดเท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้เปิดไว้53ครับ
โอ้ราคา53นี่คือราคาเปิดเนาะ
ครับเป็นวัวเด็กๆนะครับวัววันคู่เดียวเพิ่ง2 ปี
ครับวัวประมาณ2
หน่อยๆ
ปี2 ปีนิดๆเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับความสูงเท่าไหร่นี่พี่ตอนนี้
ตัวนี้158 160ได้ครับ
อ๋อเต็มร่างก็คือ160มีแน่นอนเนาะพี่เนาะ
เต็มล่างนะจะดู100แตะ170แล้วครับนี่มันเพิ่ง2 ปี
ครับ พอมันเพิ่ง2 ปี
ครับอันนี้มันตอนนี้มันก็100จะแตะ160แล้วครับ
ครับ
มันยืนดีๆครับ
เป็นงัวสูงใหญ่เนาะพี่เนาะ
ครับบดดี
เป็นงัวติดบดทุกตัวของพี่อ้อเลือกไม่ต้องห่วงเรื่องบดเนาะพี่เนาะ
ใช่ผมจะเน้นเรื่องบดสำคัญครับเรื่องบดเรื่องสี
ครับ แล้ว ดูแต่ละตัวคือสีดีเขาไม่มีกงมีก้าเนาะพี่เลือกมาเนาะ
ผมสำคัญเลยครับเรื่องกาตัวกาผมไม่ชอบวัวตัวกาเนี่ยผมจะไม่เอามาส่วนมากครับ
อ๋อ ครับ
แต่ส่วนมากผมจะไม่เอามาเลยพวกที่ว่าเป็นตัวก้าอะไรเงี้ย
เห็นตะแดงประหลอดเนาะที่พี่เลือกมาเนาะ
ใช่มัน สีก็ออกจะเป็นแดงดูแดงปอดอะไรเงี้ยครับส่วนมาก
ครับ
ผมไม่ชอบวัวด่างตัวก้า
สีดีทุกตัวแข้งขากระดูกเนื้อหนังเอ้าไม่ต้องห่วงเลยถ้าพี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่ถ้าชอบตัวไหนก็กิ้งก้างมาเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับหมูนี่มันเกียรติคุ้มฝูงรับจ้างละมานเด่นก็แก๊กได้ครับแต่ว่าจะเดินสายเป็นพวกหมู
ครับ ครับ ใหญ่ๆยังไม่ได้
ที่เราดูนั่นมันคนละอย่างกันครับ
ครับ พี่อ้อ
คนที่อยากไปปั้นเดินสายได้ไหมพี่แนะนำลูกค้าเลย
ก็
พี่นี่นะ
ใน
ว่าน่าจะได้นะในสายตา
ได้ครับในหมู่บ้านและเขตระแวกไก่เคียงอะไรเงี้ย
หากินแถวบ้านเนาะ
ใช่ในแถวแถวหมู่บ้านไก่เคียงได้ครับ
ครับ
เพราะวัวมันโตไปหนามัน วัวขึ้นเร็วกับขึ้นตัวนี้ขึ้นดีตัวนี้ผสมได้30กว่าเมตรแล้วมั้งครับนี่
โอ้30 กว่าแม่แล้ว
เราคนอยากไปต่อยอดออกไปว่าหากินนี่ๆหน่อยทีละพันนี่ได้เนาะพี่เนาะ
ก็เกรดนี่ก็ผสม800แล้วครับไม่ต้องถึงพันหรอก
ครับ
ถ้าออกไปข้างนอกก็อาจจะมีพันนี่แหละถ้าอยู่ในหมู่บ้าน
ตามระยะทางนะพี่เนาะ
ครับครับ
ครับตามระยะทางไป
ไม่อายใครแล้วตัวนี้
ครับกระดูกดีอยู่
ตัวนี้ดีพี่ตัวนี้ถือว่า มันก็
มันจะติดลูกถบนิดๆครับถ่ายมัน158
เกือบ 160แล้วเนาะพี่เนาะ
160แหละ
ครับ
มันติด
ลูกตัวไหนนะพี่ขออีกรอบหนึ่งพี่
ลูกไอ้เคพกแปดครับตัวนี้ครับ
อ๋อตัวนี้ลูก68
ผสมดีครับตัวนี้
ก็เป็นงัวติดบดดีขึ้นเก่งเนาะพี่พับไปเป็น 30แม่
ครับนี่เนี่ยสักครู่เดี๋ยวผมจะเอาไปผสมเลยตัวนี้
ครับ
ลูกค้าสั่งมาแบบเอาแบบธรรมดาแบบในหมู่บ้านอ่ะ
ครับ
เขาต้องการแบบไม่ต้องใหญ่มาก เอาแบบราคา800เนี่ย
อ๋อ ครับ
เอาตัวนี้ไปครับตาม ซึ่งตามปัจจัย
ตามปัจจัย
ตามปัจจัยลูกค้า
ขอให้ลูกค้าบอกมาว่าอยากได้ราคาเท่าไหร่
ใช่ครับ ครับผม
อ๋ออยากได้ตัวไหน
ครับ
อ๋อพี่อ้อมีจัดให้ตลอดเนาะ
มีแต่ละตัวราคามันจะไม่เหมือนกันนะครับที่ผมให้ดูมัน
ครับอย่างขอพี่อ้อรบกวนอีกรอบหนึ่งพี่ไอ้ MTK เท่าไหร่พี่เริ่มต้น
MTK เริ่มต้นในหมู่บ้าน1,300กับ
ในหมู่บ้าน1,300ที่เหลือก็ตามระยะทางไป
1,300ครับ ครับ1,400 1,500 1,600เดี๋ยวเตะระยะทางไปเรื่อยไป
อ๋อครับ
ไกลๆ
ไก่ก็คือถ้างัวขึ้นก็โทรมาหากันเนาะพี่เนาะ
มันค่าน้ำมันนะครับมัน ครับมันว่าถูกผมเข้าใจอยู่มันถูกแต่ว่ามันก็ค่าน้ำมัน
โอ้น้ำมัน33 บาทแล้วพี่ตอนนี้
ครับ
<laughs> ขึ้นหลายบาทหรอ
วัวถูกวัวแพงแต่สำหรับคนพัฒนาวัวก็ มันจะพอดีอะถ้าคนเข้าใจ
ครับเพราะว่าอย่างผสมวันนี้ท้องอีก9
ใช่
เดือนกว่าเนาะพี่เนาะ
เก็บที่ออกก็กว่าจะขายได้ก็2 ตก2 ปี
ตก2 ปีเนาะพี่เนาะ
อีก2 ปีข้างหน้าวัวมันราคาแพงขึ้นมาจะทำไงครับ
ครับ จะไม่ได้มีขายดิพี่ถ้าไม่ได้ผสมพ่อดีนะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่บางคนว่าไงก็ได้อย่างงี้บางทีแบบพอถึงเวลามันมีวัวขายแล้วเขาเอาแบบมันก็ไม่ทันการนะ
ครับ ครับ
คนละอย่างกัน
ถ้าใครอยากผสมวัวอยากได้พ่อพันธุ์ที่ผสม
ครับ
เปอร์เซ็นต์สูงก็ให้โทรหาพี่อ้อได้นะพี่เนาะ
ครับครับ
ครับ
ครับ
จักราดพี่ไม้
จักราชพิมายห้วยแถลงโนนสูง
ครับ
เฉลิมพระเกียรติ อำเภอเมือง
ครับ
โชคชัยหนองบุญมาก
โทรมาได้เนาะพี่เนาะ
ครับหนองกี่หนองหงส์ครับเขตละเวก
โอ้ไปถึงนู่นเลยพี่
ครับไปถึงครับ
โอ้ครับพี่ถ้าอยากได้พ่อพันธุ์คุ้มฝูงอยากได้อนาคตโทรมาได้ปรึกษาได้
ครับ ครับผมครับผม
ครับไอ้ลูก MTK เราพี่มีเกษตรกรพี่น้องบอกขายไหมพี่ที่มันออกมาหัวร่วนแดงๆที่พี่บอก
ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยขายกันเขาเก็บไว้กัน
โอ้เก็บทำแม่บอกหมดเลย
ใช่ครับ
ครับ
มันให้ลูกดีครับตัวนั้นมันลูกส่วนมากจะเป็นตัวเมียซะส่วนเป็นส่วนมากเลย
อ๋อ
ครับแล้วก็
ไม่ต้องแยกเพศให้ยากนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
MTK แยกให้
80% อาจจะเป็นตัวเมียครับลูก MTK ครับ
ครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขอรบกวนพี่อ้อแค่นี้เนาะพี่เนาะ
ครับผม
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก่อนเดี๋ยวมาอัปเดตให้พี่น้องอีกทีหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ครับผมครับผม
เผื่อพี่น้องอยากไปทำเป็นอาชีพหรือว่าผสมนะพี่เนาะ
ครับ
จะได้มีโอกาสเข้าถึงพ่อพันธุ์ดีๆ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ ครับ